สวัสดีค่ะ ช่อง OK desu ka วันนี้เราก็จะมาดูไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นกันต่อนะคะ วันนี้จะใช้คำว่า せいで เป็นการเหมือนเป็นเชิงต่อว่า เป็นในเชิงลบ ว่าเป็นเพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้จึงทำให้เกิดสิ่งไม่ดีตามมานะคะ แพทเทิร์นของประโยคก็คือ กริยารูปธรรมดา ตามด้วย せいで adjective い หรือ adjective นะ ถ้า adjective นะก็ใส่นะก่อน แล้วก็ตามด้วย せいで คำนามใส่โนะก่อน แล้วก็ตามด้วย せいで นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกัน 計算ミスをしたせいで数学の成績は悪かった。計算ミスした、計算ミスをしたせいで数学の成績は悪かった。เป็นเพราะคำนวณผิด คะแนนคณิตศาสตร์จึงไม่ดี คำว่า 計算 แปลว่า คำนวณ 計算ミス ก็คือคำนวณผิด คำนวณพลาด 計算ミスをしたせいで เป็นเพราะคำนวณผิด 数学の成績 ก็คือ คะแนนคณิตศาสตร์ เซเซกิ แปลว่า เกรด คะแนนนะคะ คะแนนคณิตศาสตร์ก็เลยออกมาไม่ดี ตัวอย่างต่อมา 仕事は忙しかったせいでこのことをすっかり忘れてしまった。仕事は忙しかったせいでこのことをすっかり忘れてしまった。แปลว่า เป็นเพราะงานยุ่ง เลยลืมเรื่องนั้นเสียสนิท เป็นเพราะงานยุ่ง เลยลืมเรื่องนั้นเสียสนิท คำว่า 仕事は忙しかった ตามด้วย せいで ก็คือเป็นเพราะงานยุ่งนะคะ สึกคาริก็คือโดยสมบูรณ์คือแบบสิ้นเชิงอะไรประมาณนี้คือลืมอย่างสิ้นเชิง ตัวอย่างต่อมา 多忙なせいでミスをした多忙なせいでミスをしたแปลว่า เป็นเพราะไม่ว่าง เป็นเพราะยุ่งมากจึงเกิดข้อผิดพลาด เป็นเพราะยุ่งมากจึงเกิดข้อผิดพลาดคำว่าเมื่อกี้อิโซกาชิเนี่ยพอมารวมกับตัวทะจะออกเสียงว่าทะโฮเอ้ยทะโบทะโบทะโบเป็น adjective นะก็ทะโบนะเซเดเป็นเพราะไม่ว่างนะคะตัวอย่างสุดท้ายอาเมโนเซเดอุนโดไคงะชูชินินาริมาชิตะอาเมโนเซเดอุนโดไคกะจูชินินาริมาชิตะเป็นเพราะฝนตก การแข่งขันจึงยกเลิก เป็นเพราะฝนตกการแข่งขันจึงยกเลิกอาเมะเนาะเป็นคำนามตามด้วยโนะแล้วก็เซเดอุนโดไคก็แปลว่าการแข่งขันคำว่าจูชิแปลว่ายกเลิกนะคะจะแถมอีกนิดนึงมันจะมีคำว่าเซนิด้วยคำว่าอานาตะโนะชิปไปโอวาตาชิโนะเซนิชิไนเดความผิดพลาดของคุณ อย่ามาโทษฉันคำว่าชิปไปก็คือความผิดพลาดนะคะอานาตะโนชิปไปโอก็คือเป็นความผิดของคุณ อย่ามาโทษฉัน ก็คือใช้เซนิมีความหมายเหมือนกันคำว่าเซเดเนี่ยจะคล้ายๆกับโอคาเกะโอคาเกะเดโอคาเกะนิที่เราเคยพูดกันไปแล้วนะคะ แต่อันนี้จะเป็นในแง่ลบเนาะโอคาเกะเนี่ยจะเป็นในแง่บวกโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ทบทวนกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะまたね。